ที่ปลายด้ามขวานจะได้นำเสนอเรื่องราวของหนูน้อยจิตอาสาต้นกล้าแห่งความดีคนนี้ครับ
สุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นทำให้จังหวัดยะลาได้รับความสูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตผู้บริสุทธิ์อย่างไร้ความปราณี ในวันนั้นเด็กชายพิวัฒน์เพ็ญฉายแสงหรือน้องเบฟ อาสาสมัครกู้ภัยเจ้าแม่ทับทิมวัย สิบสอง ปี ต้องถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณศีรษะขณะเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บในที่เกิดเหตุ
ก็ ขี่รถไปที่ไปกู้ระเบิด ไปรับคนเจ็บ แล้วก็ยังไม่ได้ลงจากรถที่เอาระเบิดไปครับระเบิดอยู่ข้างหลังครับ ก็ระเบิดก็พี่สองคนที่อยู่ข้างหน้าวิ่งลงไปจากรถ ก็ผมก็คลาน ลงมาจากรถก็เข้าไปเข้าบ้าน พี่ผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ มีกู้ภัยแม่ก่อนอย่างคนหนึ่งมาช่วยครับ
อืม หลังจากรักษาตัวหายไปแล้วเนี่ยจะกลับไปทำหน้าที่กู้ภัยต่อไหม
ทำ
ทำ อืม ยังยังสู้อยู่ไหม
สู้
สู้
ถ้อยคำที่สะท้อนถึงการปลูกฝังที่ดีจากครอบครัว ทั้งการถูกกล่อมเกลาจิตใจ ให้มีจิตสาธารณะช่วยเหลือสังคม ต่างกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ได้รับการปลูกฝังความเชื่อแบบผิดๆ มุ่งกระทำสิ่งโหดร้ายไร้ซึ่งมนุษยธรรม
มาตั้งแต่ แรกแล้วอะค่ะ ก็ คือก็ไม่ไม่ว่าคือเขาขอบอกว่าเขาขอปิดเทอมเขาขอไปช่วยอะไรเงี้ยก็ ก็โอเคก็ตามใจเขาเพราะถือว่าเขาก็โตระดับหนึ่งแล้ว แต่ก็ ถามว่าเสียใจไหมที่ลูกเป็นแบบนี้ก็ไม่ไม่ไม่เสียใจ เพราะว่าเหตุการณ์ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอใช่ไหม เราก็ต้องลูกในเมื่อลูกเข้มแข็งเราก็ต้องเข้มแข็ง
อืมภูมิใจไหมฮะในในความเสียสละของเขา
<laughs> มันก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วอ่ะ
ครับอืม
ภูมิใจทุกอย่างถ้าลูกทำดี
อืม แล้วหลังจากวันนี้ไปเนี่ยยังจะให้เขาเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนเดิมไหม
ก็แล้วแต่เขาอะค่ะ ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ถ้าในเวลาเรียนก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าไม่ใช่เวลาเรียนก็อีกเรื่องหนึ่ง
ก็พร้อมสนับสนุน
<laughs> สนับสนุนนะคะ
วันนี้ยังมีสมาชิกจิตอาสา นามว่าลูกเหรียง เยาวชนที่ต่างสูญเสียพ่อและแม่ไปจากเหตุความรุนแรง มามอบกำลังใจให้น้องเบฟ และเด็กๆที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
เราเจ็บปวดและเศร้าใจทุกครั้ง ที่รู้ว่ามีเด็กกำพร้าเพิ่มขึ้นทุกวัน จงเป็นคนหนึ่งในการให้ชีวิต อย่าเป็นคนหนึ่งในการให้ทำร้ายชีวิต เพราะชีวิตทุกชีวิตมีความสำคัญ เราขอวิงวอนให้พวกคุณที่หลงผิดเหล่านั้นหยุดกระหยุดหยุดกระทำความรุนแรง อันจะนำไปสู่ความสูญเสียความเสียหายต่อผู้บริสุทธิ์ทำไม่ได้
ทุกสิ่งบนโลกใบนี้ล้วนมีสองด้านเสมอ
ที่ไม่ได้รับ
เฉกเช่น ยามที่ต้องเผชิญเหตุการณ์ความไม่สงบ ยังมีมิตรภาพแห่งความงดงามที่แฝงอยู่ เพราะสันติภาพอันยั่งยืน เกิดจากความร่วมมือของทุกคน ในฐานะเป็นเจ้าของประเทศร่วมกันนั่นเอง ชาติชายธรพานิชถ่ายภาพ ยาปรวีปรีชามาศศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารายงาน
ค่ะเราก็ขอร่วมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ไปต่อกันที่เรื่องของสภาพอากาศ